ในวันนี้ การทอดผ้ามหาบังสุกุลนั้น ทางคณะท่านเจ้าภาพมีความประสงค์ทอดผ้าบังสุกุลสี่ชุด ชุดละสี่ท่านด้วยกัน ต้องขอกราบอภัยเป็นอย่างยิ่ง ในการทอดผ้าบังสุกุล ทางคณะท่านเจ้าภาพไม่สามารถกราบเรียนเชิญทุกท่านขึ้นเป็นเกียรติในการทอดผ้าได้ จึงขอกราบเรียนท่านที่มีรายนามดังต่อไปนี้ ได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ลำดับแรกเป็นพิธีเปิด กระผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านธนเดช แสงสรร กำนันตำบลรุ่งระวี ได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลชุดเปิด ขอกราบเรียนเชิญครับ มีร่มไหม ถ้ามีร่มขอร่มมานะ ครับ ในลำดับนี้ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระวุฒิชัย ธรรมจาโร วัดบ้านสบาย ได้ขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลชุดเปิด ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ และท่านผู้มีเกียรติเข้ามาในศาลาได้นะครับ แต่คุณพ่อมีร่มไหม ครับ เมื่อคืนในขณะประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมก็ตกเป็นครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นี้ประกอบพิธีทางฌาปนสถาน เทวดาก็ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ในขณะที่พระคุณเจ้า พระวุฒิชัย ธรรมจาโร พิจารณาผ้าบังสุกุล ก็ขอทุกท่านได้ตั้งจิตอธิษฐาน น้อมอุทิศให้กับคุณอาทิตย์ เชตวัน ไปพร้อมๆ กันนะครับ ครับ ทางคณะท่านเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณท่านธนเดช แสงสรร กำนันตำบลรุ่งระวี เป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติเป็นประธานเปิดในคราวครั้งนี้นะครับ และกราบนมัสการขอบคุณท่านพระวุฒิชัย ธรรมจาโร เป็นอย่างสูง ครับ ในลำดับต่อไปทางคณะท่านเจ้าภาพจะใคร่ขอเรียนเชิญขึ้นเป็นชุด ชุดละสี่ท่าน ซึ่งมีรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง นายจำริดมูลสิริข้าราชการครูบำนาญจากจังหวัดกาฬสินธุ์ 2. นายจำรัดยาศรีข้าราชการครูบำนาญจากจังหวัดกาฬสินธุ์ 3. คุณแม่สมควรศรีบุญรำจากจังหวัดกาฬสินธุ์ 4. คุณแม่สังวาน เชตวัน จากจังหวัดกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์หรือร้อยเอ็ด ครับผม ครับขอเรียนเชิญครับ และขอ นิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปได้ขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอ นิมนต์ครับ
วางตามลำดับวางตามลำดับวางไฟปั้นเดี๋ยวแม่เด้อเวลาเป็นยิบจะได้ง่าย
ความตายไม่มีแบ่ง แยกเรื่องเพศ ความตายไม่มีขอบเขตเรื่องศาสนา ความตายไม่จำกัดวันเวลา ความตายไม่นำพาเรื่องของวัย ความตายไม่กำหนดเรื่องชนชั้น ความตายไม่สำคัญตายที่ไหน ความตายไม่มีแบบอย่างตายอย่างไร อันความตายไซเท่านั้นนิรันดร ขอขอบพระคุณ นายจำรัดมูลสิริ ขอขอบคุณนายจำริด มูลสิริขอบคุณนายจำรัดยาศรี ขอบคุณคุณแม่สมควร ศรีบุญรำ และคุณแม่สังวานเชตวันเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ครับลำดับต่อไปชุดที่สอง ทางคณะท่านเจ้าภาพใคร่ขอเรียนเชิญ นายสมหวังอัมพระอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวง คุณพ่อสุบินราชนาวี อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรุ่งระวี คุณพ่อประสิทธิ์สุนันท์ บ้านหนองแคนหมู่8และคุณแม่เบ้าวิรุณ บ้านหนองแคนหมู่8ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญทั้ง4ท่านครับ และขอนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอนิมนต์ด้วยความเคารพครับ นิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ นิมนต์ครับ ครับ วางแล้วครับ ไม่เป็นไร
Saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์สมหวัง อำภรัตน์ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวง คุณพ่อสุบิน ราชนาวี อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรุ่งระวี คุณพ่อประสิทธิ์ สุนันท์ คุณแม่เบ้าวิรุณ เป็นอย่างสูงยิ่งครับ ที่ได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ครับ ชุดต่อไปทางคณะท่านเจ้าภาพ ได้ขอเรียนเชิญท่านที่มีรายนามดังต่อไปนี้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล อันดับที่ 1 นายประคอง ก่อมณี นายช่างฝีมือโรงงาน ช.3 กรมชลประทาน จังหวัดอุบลราชธานี 2 นายสุภวุฒิ ก่อคุณ วิศวกรชลประทาน วิศวกรชลประทานปฏิบัติการ กรมชลประทาน จังหวัดอุบลราชธานี 3 คุณป้าเพ็ญ ภูมิลักษณ์ จากกรุงเทพมหานคร และ 4 อาจารย์เดชศักดิ์ บุญเกิด รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสบาย ทั้งสี่ท่าน ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอ เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอเรียนเชิญนายประคอง ก่อมณี นายช่างฝีมือโรงงาน ช.3 กรมชลประทานจังหวัดอุบลราชธานี นายสุภวุฒิ ก่อกุล วิศวกรชลประทานปฏิบัติการ กรมชลประทานจังหวัดอุบลราชธานี คุณป้าเพ็ญ ภูมิลักษณ์ จากกรุงเทพมหานคร และอาจารย์เดชศักดิ์ บุญเกิง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสบาย ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล และขอนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปพิจารณาผ้าบังสุกุล ครับ ด้านในว่างอยู่นะครับ เข้ามาด้านในก่อนก็ได้นะครับ มาด้านในก่อน ชุดต่อไปจะทีละท่านนะครับ ก็จะได้ใช้ร่มไปด้วยนะครับ ครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณนายประคอง ก่อมณี นายช่างฝีมือโรงงาน ช.3 กรมชลประทานจังหวัดอุบลราชธานี นายสุภวุฒิ ก่อกุล วิศวกรชลประทานปฏิบัติการกรมชลประทานจังหวัดอุบลราชธานี คุณป้าเพ็ญ ภูมิลักษณ์ จากกรุงเทพมหานคร และอาจารย์เดชศักดิ์ บุญเกิด รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสบาย ที่ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล และกราบนมัสการขอบคุณพระคุณเจ้าทั้งสี่รูปด้วยความเคารพครับ ครับ ลำดับต่อไปก็ขออนุญาตขึ้นทอดผ้าบังสุกุลทีละสองท่านนะครับ เพราะร่มมีอยู่สองตัวนะครับ ครับ ชุดต่อไปชุดที่สี่ ทางคณะท่านเจ้าภาพใคร่ขอเรียนเชิญท่านที่มีนามดังต่อไปนี้ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล อันดับที่ 1 อาจารย์สุพล พาดี อดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสบาย อันดับที่ 2 นายไพฑูรย์ จันเทพ รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลรุ่งระวี ขอเรียนเชิญสองท่านครับ ใช้ร่มเลยเด้ออาจารย์ และขอนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลนะครับ ครับ ทางคณะท่านเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์สุพล พาดี อดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสบาย นายไพฑูรย์ จันทร์เทพ รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลรุ่งระวี เป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล และกราบนมัสการขอบคุณพระคุณเจ้าสองรูปที่พิจารณาผ้าบังสุกุล ครับ ลำดับต่อไปทางคณะท่านเจ้าภาพได้มีความประสงค์กราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ธวัชชัย สุภาพ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบาง ท่านไพบูลย์ สิริจันดา รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรุ่งระวี สองท่านได้ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล ขอกราบเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์ธวัชชัย สุภาพ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบาง ท่านไพบูลย์ สิริจันดา รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรุ่งระวี ได้ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล และนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปพิจารณาผ้าบังสุกุล
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.